หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเผชิญปัญหาด้านการเงิน ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ทั้งค่าบ้าน ค่ารถ ภาระส่งลูกเรียน ค่าเทอมลูก ส่งเงินให้ที่บ้าน หมุนเงินไม่ทัน รายได้ไม่เพียงพอ เศรษฐกิจแย่ ตกงาน ชีวิตติดลบ ไร้ความสมดุล หลายคนมองหาช่องทางสร้างรายได้อื่น นอกจากงานประจำที่ไม่ตอบโจทย์ หรือทำควบคู่กับงานประจำ เป็นรายได้เสริม เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านการเงิน หลายคนอยากทำธุรกิจส่วนตัว อยากเป็นเจ้าของกิจการ อยากเป็นเจ้านายตัวเอง ไม่อยากเป็นลูกน้องใคร แต่การเป็นเจ้าของกิจการมาพร้อมกับความเสี่ยง ต้องลงทุนสูง ลงแรงหนัก สุขภาพทรุดโทรม ความรับผิดชอบเยอะ ทั้งบริหารงาน บริหารคน บริหารสต็อก ขายได้ก็ดีไป ขายไม่ได้ก็ขาดทุน สินค้าจม ล้นสต็อก รายได้ไม่เกิด ในขณะที่มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นทุกวัน แบกรับความเสี่ยงที่มองไม่เห็นในอนาคต เมื่อจะเป็นเจ้าของกิจการ ต้องลงทุนด้านการผลิต ต้องมีสต็อกสินค้า ต้องหาผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน แต่ก็แลกมาด้วยต้นทุนที่สูง แต่เมื่อมองหาผู้ผลิตที่มีมาตรฐานปานกลาง เพื่อควบคุมเรื่องต้นทุน ก็ต้องแลกมาด้วยคุณภาพที่ลดลง และต้องมีขั้นต่ำในการสั่งทำ ถ้าขายดีก็กำไร ขายไม่ดีสินค้าก็ล้นสต็อก ปัญหาการควบคุมคุณภาพสินค้าไม่ได้ บางครั้งสินค้าต่ำกว่ามาตรฐาน ขายไม่ได้ หรือบางครั้งคุณภาพสินค้าได้มาตรฐานกำลังขายดี สินค้ากำลังติดตลาด ผู้ผลิตก็ขึ้นราคา หรือปิดกิจการเลิกผลิตซะอย่างนั้น จะดีกว่าไหม ถ้ามีระบบที่ช่วยให้คุณสร้างรายได้ ด้วยระบบการตลาดรูปแบบใหม่ ให้คุณมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการ โดยปราศจากความเสี่ยง ไม่ต้องแบกรับภาระในการผลิตสินค้าเอง ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดส่ง ไม่ต้องจ้างทีมบริหาร ไม่ต้องทำบัญชี ไม่ต้องมีหน้าร้าน และเป็นอิสระด้านการทำงาน ธุรกิจ Polyherb ทางเลือกใหม่ที่ตอบโจทย์ปัญหาที่คุณเจอ ทำง่าย คุ้มค่าต่อการร่วมธุรกิจ และมั่นคงอย่างยั่งยืน เรามีทรัพยากรที่พร้อมรองรับการเติบโต มีสินค้าหลากหลาย เพื่อการดูแลสุขภาพ ราคาหลากหลาย สามารถจับต้องได้ เริ่มต้นเพียง เก้าสิบเก้า บาท คุณก็มีโอกาสเติบโตไปพร้อมกับเรา เริ่มธุรกิจกับเราง่ายๆ แค่ หนึ่ง คุณซื้อสินค้าเพียงหนึ่งชิ้น ก็เปิดโอกาสให้คุณได้ร่วมธุรกิจกับเรา คุณสามารถซื้อสินค้าในราคานักธุรกิจ รับส่วนลดมากถึง ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณนำสินค้าไปจำหน่ายต่อ และแนะนำคนเข้าระบบ คุณได้กำไรจากการขายปลีก และยังได้รับโบนัสค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับกำไรจากการขายปลีกอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น จำหน่าย เอฟ ยู ยู ดี หนึ่ง กล่อง ราคา สองพัน บาท รับโบนัสค่าแนะนำ สองร้อย บาท และกำไรจากการขายปลีกสูงสุดถึง แปดร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพัน บาท หากคุณต้องการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง แค่ซื้อกินซื้อใช้ คุณยังได้โบนัสส่วนตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น ซื้อ เอฟ ยู ยู ดี หนึ่ง กล่อง ราคา สองพัน บาท รับโบนัสการซื้อส่วนตัว สองร้อยห้าสิบ บาท สอง ขยายรายได้ หากคุณต้องการมีรายได้จากทีมงานที่เพิ่มขึ้น แค่คุณสะสมยอดคะแนน top up ส่วนตัว ตามที่บริษัทกำหนด คุณสามารถรับโบนัส balance ทีม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ตัวอย่างเช่น มีทีมงานข้างซ้ายซื้อสินค้า หนึ่งพัน คะแนน ทีมงานข้างขวาซื้อสินค้า หนึ่งพัน คะแนน คุณจะได้รับโบนัส balance ทีม สองร้อยห้าสิบ บาท คุณจะรับโบนัส สองร้อยห้าสิบ บาท ทุกๆการสร้าง balance ในสายงานของตนเอง หนึ่ง balance เท่ากับซ้าย หนึ่งพัน คะแนน ขวา หนึ่งพัน คะแนน ยิ่งใต้สายงานคุณมีคะแนนมากเท่าไหร่ คุณจะได้รับโบนัสมากขึ้นเท่านั้น มีสิทธิ์รับโบนัสได้สูงถึง หกแสน บาทต่อเดือน สาม หากคุณไม่ถนัดงานขายหรือขยายทีมงาน แต่คุณแนะนำคนรู้จักซื้อกินซื้อใช้เป็นประจำ เพื่อดูแลสุขภาพ คุณมีโอกาสได้รับโบนัส Unilevel All Sale สำหรับการซื้อบริโภคของทีมงานแนะนำ ยิ่งมีผู้บริโภคมาก ยิ่งได้โบนัสมาก ตัดสินใจร่วมธุรกิจกับเราบนความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ ดำเนินธุรกิจมานานกว่า สิบ ปี มั่นใจ มั่นคง จดทะเบียนต่อสคบอย่างถูกต้อง สินค้าได้รับอย.ทุกตัว มั่นใจได้ในคุณภาพ ทำธุรกิจอย่างสบายใจไร้กังวล มีโรงงานผลิตเป็นของตนเอง มาตรฐานการผลิตระดับสากล สินค้าที่ผลิตได้มาตรฐานเดียวกับการผลิตเวชภัณฑ์ยา มีหรือไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ มีทีมงานตามสายงานเป็นพี่เลี้ยง มีสื่อสนับสนุนในการทำงาน ไม่ต้องทำเอง กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้คุณใช้เป็นเครื่องมือในการขาย ขยายธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มีระบบรองรับการทำงาน รองรับการเติบโต ช่องทางการติดต่อสื่อสารครบครัน เว็บไซต์ที่มีเสถียรภาพ ทั้งการทำธุรกิจและการสั่งซื้อสินค้า มีระบบการเรียนรู้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มีแผนการจ่ายค่าตอบแทนที่ทำง่าย แบ่งปัน มั่นคง ปลดล็อกเพดานรายได้ ยิ่งทำมาก ยิ่งได้มาก ไม่ต้องต่ออายุสมาชิก แค่ซื้อสินค้าใช้ปีละครั้ง ไม่ต้องกังวลเรื่องการบริหารจัดการสต็อก ไม่ต้องจัดส่งเอง สะดวกและประหยัดเวลา รับประกันสินค้ากรณีเสียหายจากการจัดส่ง มีรางวัลการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ทุกสถานที่ตามที่คุณต้องการ นี่คือโอกาสสำหรับคุณ เป็นเจ้าของธุรกิจรูปแบบใหม่ เลือกสรรรูปแบบชีวิตอย่างที่คุณต้องการ เปิดโอกาสเพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน บริษัท Polyherb Network จำกัด ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน